สบายดี LT Vision อดีตทูตนริศโรจน์เล่าถึงดราม่าระดมทุนช่วยโรงพยาบาลสปป.ลาว ท่านนริศโรจน์เฟื่องระบิน อดีตเอกอัครราชทูตณกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าผมเคยทำงานที่ลาวสองวาระครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และครั้งที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ งานในส่วนหนึ่งก็คือดูแลเกี่ยวกับความช่วยเหลือสปป.ลาวในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาและด้านการแพทย์เพราะไทยเราถือว่าสปป.ลาวเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสำคัญที่สุดในทางยุทธศาสตร์และมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันทางประวัติศาสตร์และสายเลือดแบบตัดกันไม่ขาด ถึงแม้ไทยกับสปป.ลาวจะมีระบบการปกครองที่ต่างกันแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับหรือเป็นอุปสรรคที่ขวางกั้นสัมพันธไมตรีระหว่างไทยและลาวได้เลยการช่วยเหลือสปป.ลาวนั้นนอกจากในส่วนของภาครัฐที่ดำเนินการช่วยเหลือผ่านกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ หน่วยงานจากกระทรวงทบวงกรมอื่นๆแล้วในส่วนของสถาบันก็มีส่วนช่วยเหลือสปป.ลาวอย่างต่อเนื่องมาครับโดยเฉพาะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน์ ก็ทรงห่วงใยและพระราชทานสิ่งของช่วยเหลือโรงเรียนและโรงพยาบาลต่างๆในสปป.ลาวมาโดยตลอดไม่ว่างเว้นและทุกครั้งที่สถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินการนำสิ่งของช่วยเหลืออุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์ทางการศึกษาไปให้พี่น้องชาวลาวตามเมืองตามแขวงต่างๆไม่ว่าหนทางจะยากลำบากแค่ไหนเราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ถึง สถานทูตไทยที่เวียงจันทร์มีพาหนะสำหรับการบุกเข้าไปในถิ่นทุรกันดารของสปป.ลาวเป็นรถจี๊ป โฟร์วีลไดรฟ์ และรถตู้บรรทุกของเส้นทางที่เข้าไปทุลักทุเลสุดๆจนทำให้รถจี๊ป โฟร์วีล และรถตู้พังต้องซ่อมตลอดหลังจากบุกป่าฝ่าดงกันเข้าไปและเมื่อเราได้มอบสิ่งของให้ความช่วยเหลือแล้ว เราก็ยังต้องเฝ้าติดตาม และให้ฝ่ายลาวรายงานผลที่ได้รับการช่วยเหลือให้เราทราบซึ่งเมื่อทุกอย่างสำเร็จผลแล้วพี่น้องชาวลาวก็ได้ประโยชน์จากสิ่งของที่เรามอบให้แค่นี้หัวใจเราก็ฟูด้วยความปิติแล้ว ผมยังจำภาพโรงพยาบาลในเมืองและแขวงต่างๆที่ไทยเราเคยไปช่วยเหลือได้ติดตาสภาพอาคารและอุปกรณ์ทางการแพทย์บางอย่างนั้นถูกใช้มาตั้งแต่สมัยอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสคือมันเก่าและล้าสมัยมากผมเคยไปสัมภาษณ์ชาวบ้านคนลาวตามเมืองต่างๆเล่าให้ฟังครับว่าเพราะความที่คนลาวขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ทำให้ในหลายๆครั้งเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตทั้งๆที่ไม่ควรเสียทั้งนี้เป็นเพราะขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นชาวลาวที่มีฐานะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เลือกที่เข้าไปรักษาตัวที่ฝั่งไทย ดังนั้นโรงพยาบาลตามแนวตะเข็บชายแดนไทยลาว หรือแม้แต่ในพม่าไม่ได้รับเฉพาะคนไข้ทั้งชาวไทยเท่านั้น แต่ต้องรับคนไข้จากประเทศเพื่อนบ้านด้วย เวลาพวกเขาบาดเจ็บบากหน้ามาพึ่งเรา เราก็ทิ้งเขาไม่ได้ เพราะคำว่ามนุษยธรรมนั่นเอง ซึ่งตรงนี้งบประมาณที่ภาครัฐจัดให้โรงพยาบาลต่างๆ ตามแนวตะเข็บชายแดนไม่เพียงพอแน่นอนครับ และก็ได้ความช่วยเหลือสนับสนุนการบริจาคจากภาคเอกชนนั่นแหละ ที่ช่วยกันพยุงทำให้ปัญหานี้ทุเลาลงไปได้ ดังนั้นเวลาผมอ่านก็มีคนเขียนแซะกระแนะกระแหน ใครก็ตามที่มีจิตศรัทธาทำกิจกรรมเพื่อช่วยระดมทุนบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาล ทั้งฝั่งไทยและในประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวแล้ว ผมในฐานะคนหนึ่งที่เคยทำงานในพื้นที่มาก่อน รู้สึกจิตตกครับว่าทำไมพวกเขาถึงมีมุมมองที่คับแคบมาก บางครั้งก็ไปเอาเรื่องทางการเมืองมาโยงด้วยอคติ เพื่อเตะตัดขาคนที่เขาตั้งใจทำงานทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคม เพื่อช่วยเหลือคนอื่น วางอัตตาและอคติกันลงบ้างเถอะครับ โลกจะสวยงามยิ่งขึ้น แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี